สิบห้านาทีแล้วเราทำไม่ได้ ทีเนี้ยจะลนมาละ พอเราควบคุมสติไม่ได้ พอควบคุมสติไม่ได้ โจทย์ง่ายก็กลายเป็นยากละ พอยากปั๊บน้ำตามันก็จะไหลละ ทีนี้ก็ไปหมดเลยทั้งชุด อ้าวสวัสดี สวัสดีทุกๆคน นักเรียนปีหกเจ็ดนะ อันนี้ครูก็เชิญพี่ปีหกหกนะ ที่ก็ประสบความสำเร็จในการสอบเนี่ยมาแนะนำนักเรียน เพื่อว่านักเรียนจะได้ประโยชน์หลายๆอย่างจากพี่
อ่าแล้วเราก็มีน้องสองคนเนาะที่เพิ่งสอบเข้าแพทย์จุฬาได้ในปีนี้นะสองคนเนี้ยตัวท็อปตัวจริงตัวตึงนะให้น้องเขาเนี่ยแนะนำตัวนิดนึงละกัน
เอ่อสวัสดีค่ะ ชื่อพิชาภาตรับช่วยกะลาปา ชื่อเล่นชื่อหยองแชค่ะ มาจากโรงเรียนเตรียมอุดมค่ะ
ค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ ชื่อศิลปภาตยปัญจวิทย์ค่ะ ชื่อเล่นชื่อมี่มี่ค่ะ มาจากเตรียมอุดมค่ะ
เอ่อแพทย์เนี่ยเป็นอะไรที่คนหลายคนอยากเรียนเนาะหนูเนี่ยถือว่าเป็นไอดอลของน้องๆหลายคนที่เขาแบบตามดูอยู่ใช่ไหมทำไมอ่ะหนูหนูรู้ได้ไงว่าหนูอยากเรียนแพทย์หนูอยากเรียนแพทย์เพราะอะไร เอออ่ะพี่ให้หนูตอบก่อนอ่ะ
ค่ะสำหรับหนูนะคะที่หนูเลือกเรียนแพทย์เพราะว่าหนูรู้สึกว่าอาชีพเนี้ยนอกจากที่มันจะเป็นอาชีพที่สามารถเลี้ยงตัวเองได้แล้วใช่ไหมคะมันเหมือนได้ทำประโยชน์ให้กับสังคมได้ช่วยเหลือคนอื่นก็เลยรู้สึกว่าเป็นอาชีพที่น่าสนใจค่ะ
เพราะว่าตอนช่วงม หกอะค่ะ จะมีเรียนเป็นชีว part ที่เป็นระบบประสาทของร่างกายมนุษย์ แล้วก็หนูรู้สึกว่าชอบเรียน part นี้เป็นพิเศษค่ะ ก็เลยหาข้อมูลว่าแบบถ้าเรียนคณะไหนก็จะได้เรียนเรื่องนี้บ้าง อ๋อ ก็เลยคิดว่าแพทย์น่าจะเป็นแบบว่าคณะที่ตอบโจทย์ค่ะ
อันนี้คือแบบความวิชาการมาก่อนอันนี้คือชอบในตัวเนื้อหาอะไรอย่างนี้เนาะ
ใช่ค่ะ
อ่า
ครูเห็นหนูประสบความสำเร็จทั้งคู่นะ ครูก็อยากจะรู้ว่าหนูเนี่ยเตรียมตัวยังไง หนูเริ่มตั้งแต่มสี่เลยเหรอ หรือเริ่มมหก
ค่ะก็การเตรียมตัวของหนูนะคะก็คือตอนม ห้าเทอมหนึ่งค่ะตอนปลายๆม ห้าเทอมหนึ่งอะค่ะหนูจะเริ่มเรียนคอร์ส N ของฟิสิกส์ก่อนคือหนูจะเริ่มเก็บ part คำนวณก่อนเพราะว่าหนูรู้สึกว่ามันจะได้มีเวลาทำโจทย์เยอะๆเห็นแนวโจทย์ที่เยอะขึ้นค่ะค่ะต่อไปพอมาม ห้าเทอมสองค่ะหนูก็จะเริ่มเก็บคอร์สเอ่อคอร์ส N N เลขแล้วก็ N ชีวะค่ะ แล้วก็พอขึ้นเอ่อพอจบปิดเทอมปิดเทอมแบบขึ้นม หกอะค่ะหนูก็จะจบคอร์ส N เคมีฟิสิกส์ชีวะแล้วก็เลขค่ะ ค่ะแล้วก็พอขึ้นม หกเทอมหนึ่งใช่ไหมคะหนูก็เริ่มเรียนคอร์สเอ่อความถนัดแพทย์ค่ะแล้วก็ช่วงนี้ก็จะเอาเหมือนเนื้อหาที่เราเคยเรียนคอร์ส N นะคะมาทวนไปเรื่อยๆค่ะแล้วก็พอถึงคอร์สเอ่อปิดเทอมตุลาหนูก็จะเริ่มลงตะลุยโจทย์ตะลุยโจทย์เป็นเอ่อเคมีฟิสิกส์แล้วก็เลขค่ะแล้วก็ความถนัดแพทย์ ค่ะจากนั้นพอเราเปิดเอ่อเปิดเทอมสองใช่ไหมคะหนูก็จะโฟกัสไปที่ความถนัดแพทย์เป็นหลักเพราะว่ามันใกล้สอบอะค่ะแล้วก็ลงเอ่อตะลุยโจทย์ชีวะค่ะแล้วก็พอท้ายๆเทอมนะคะเราก็จะเริ่มเหมือนทวนเนื้อหาแล้วก็เอาแบบข้อสอบเก่าๆมาจับเวลาทำจริงๆอะค่ะส่วนพอมันใกล้ๆสอบของหนูก็คือสองอาทิตย์ก่อนสอบอะค่ะหนูจะแบบหนูจะไม่ค่อยทำโจทย์แล้วหนูจะทวนตั้งแต่ทุกอย่างตั้งแต่แรกเลยนั่งแบบทวนเนื้อหาดูข้อผิดพลาดดูแนวโจทย์ต่างๆค่ะ หนูรู้สึกว่าแบบการเตรียมตัวของหนูมันจะยาวนิดนึงแต่ว่าหนูว่ามันไม่หนักอะค่ะเส้นทางของมันจะแบบไปเรื่อยๆมันไม่ได้อัดกันมากค่ะ
ของหนูก็จะเริ่มตอนช่วงปิดเทอมม หกอะค่ะแต่ว่าช่วงม สี่ม ห้าจะมีบางวิชาที่รู้สึกว่ายังไม่ค่อยถนัดก็อาจจะเรียนเป็นคอร์สเนื้อหาไปก่อนค่ะแต่ว่าช่วงเปิดช่วงปิดเทอมขึ้นม หกก็จะเริ่มเป็นคอร์สเอ็นของเคมีกับอังกฤษแล้วก็ช่วงเปิดเทอมก็จะเป็น ชีวะฟิสิกส์แล้วก็เลขค่ะแล้วก็เรียนเรื่อยๆ ก็หนูจะรู้สึกว่าบางทีถ้าเรียนเป็นวิดีโอทั้งหมดอาจจะคุมตัวเองไม่ค่อยได้ก็เลยพยายามที่จะลงเป็นสดหรือไม่ก็ ดี วี ดี ถ้าเวลามันไม่ตรงกันเพื่อให้มันมีตารางที่มันล็อกอยู่แล้วจะได้ไม่แบบว่าไปกองรวมกันแล้วก็สุดท้ายไปกองเป็นดินพอกหางหมูแบบที่อาจารย์ชอบพูดนะคะ
โอ้ อ่า <laughs> เออแสดงว่าสองคนน่ะเตรียมไม่เหมือนกันใช่ไหมของมิมี่นี่คือเตรียมตั้งแต่ม ห้าซึ่งเป็นวิชาคำนวณก่อนแล้วพอม หกก็เป็นวิชาที่ไม่ใช่คำนวณแต่ของหนูเนี่ยเออเรียนเป็นคอร์ส basic มาก่อนพื้นฐานมาก่อนถูกไหมลูก
ใช่ค่ะ
แล้วก็มาเริ่มคอร์สเอ็นตอนเอ่อม หกสุดท้ายก็ทันเหมือนกันถูกไหมลูกและหนูรู้สึกเหนื่อยไหม
ทันทันค่ะ ของหนูรู้สึกว่าเป็นเรียนเรื่อยๆมากกว่าค่ะอาจจะเพราะว่าหนูมีตารางที่แบบว่า fix ที่คอร์สจัดมาให้อยู่แล้วก็เลยเรียนอย่างสม่ำเสมอทำให้ไม่ต้องมาดองเทปแล้วก็สุดท้ายก็ทันเหมือนกันค่ะ
อ๋อแสดงว่าเรียนแล้วก็ไม่มีการดองเทปก็คือทุกอย่างที่มีหนูมีตามเป้าหมายหนูไปไปตามเป้าหมายทุกประการ
อ่าส่วนใหญ่ตรงตามเป้าหมายค่ะ
อ่าโอเค ส่วนใหญ่คนที่ประสบความสำเร็จก็คือเขามีเป้าหมายยังไงเนี่ยเขาไม่ยืดถูกไหมแต่หลายคนนะที่ครูรู้จักก็คือเป้าหมายแผนไว้มีแผนตลอดและแผนนี่ถูกเปลี่ยนไปเรื่อยๆเพราะฉะนั้นหนูต้องระวังนะลูกถ้าเป้าหมายหนูแผนไปเรื่อยๆสุดท้ายก็เหมือนหนูบอกอะครูพูดตลอดดินพอกหางหมูมันก็จะไปพอกอยู่ตอนท้ายแก้ไม่ทันแล้วลูก
ช่วงแบบปิดเทอมอย่างเงี้ยหนูมีเวลาเยอะทั้งวันอย่างเงี้ย เอ่อบางคนก็ชอบถามว่า หนูเอ่อจัด plan วันหนึ่งอ่ะหนูอ่านเยอะไหมกี่ชั่วโมงลองเล่าวันหนึ่งหน่อยแบบวัน typical วันธรรมดาของช่วงปิดเทอมของเด็กที่กำลังจะสอบเข้าเริ่มวันกี่โมงอ่านถึงกี่โมงมีการพักผ่อนอะไรกี่ชั่วโมงอ่ะหยงใช้เล่าก่อน
เอ่อมันจะแล้วแต่ช่วงอะค่ะว่าจะมีคอร์สที่เป็นเรียนสดไหมแต่ว่าถ้าวันนั้นทั้งวันไม่มีเรียนสดเลยส่วนใหญ่หนูจะเป็นตื่นสายมากกว่าค่ะอาจจะเริ่มอ่านสักประมาณสิบเอ็ดโมงหรือเที่ยงแล้วก็เริ่มอ่านไปเรื่อยๆถ้าเหนื่อยก็พักสักแบบสิบนาทีห้านาทีหรือสิบห้านาทีแล้วก็อ่านไปเรื่อยๆอะค่ะ จนถึงตอนกลางคืนเพราะว่าหนูรู้สึกว่าชอบอ่านตอนกลางคืนเพราะว่าจะเงียบสงบค่ะ
กลางคืนของหนูนี่ดึกแค่ไหน
แล้วแต่ช่วงบางทีก็อาจจะตีสองตีสามค่ะ
ของหนูเดี๋ยวหนูขอพูดถึงตอนเปิดเทอมด้วยเลยแล้วกันนะคะค่ะเปิดเทอมหนูจะแบบจะเริ่มแบบเรียนประมาณสักห้าโมงถึงทุ่มหนึ่งค่ะแล้วก็จะพักไปอีกทีประมาณสี่ทุ่มถึงเที่ยงคืนค่ะถ้าเป็นปิดเทอมก็คือเวลาปกติจะเป็นแปดโมงถึงทุ่มหนึ่งค่ะแล้วก็พักแล้วก็สี่ทุ่มถึงเที่ยงคืนค่ะคือแบบช่วงช่วงดึกๆเราจะไว้แบบทวนอาจจะไม่ได้ใช้สมองเยอะจะเป็นทวนเนื้อหาคร่าวๆอะค่ะ
อ่าได้ได้
ค่ะแล้วตอนพักเราก็จะมีเหมือน พักสักแบบตอนเที่ยงหรือว่าตอนบ่ายสามบ่ายสี่พักออกไปกินข้าวไปเดินเล่นค่ะ ของหนูนะคะหนูรู้สึกว่าคือถ้ามองว่ามันเป็นห้าเล่มอะมันจะดูเยอะแต่ว่าพอเราเหมือนพอเราได้เข้าไปเรียนจริงๆแล้วอะหนูรู้สึกว่ามันไม่ได้เยอะขนาดนั้นคือแบบว่าเนื้อหามันคือเนื้อหามันเยอะด้วยอะค่ะเนื้อหามันค่อนข้างครบเนื้อหามันครบเลยแหละอืมหนูก็เลยรู้สึกว่ามันไม่ได้เยอะเวลาพอได้เราได้เข้าไปเรียนจริงๆแล้วค่ะเพราะว่าพอเข้าไปเรียนเหมือนอาจารย์เขาปูมาตั้งแต่แบบพื้นฐานมาเลยให้แบบว่าทุกคนตามทันนะคะอย่างอาจารย์อูก็สอนแบบว่าสอนไม่ได้เร็วค่ะอาจารย์เขาเหมือนสอนแล้วเหมือนหนูรู้สึกว่าแบบทำให้คนแบบหลายๆกลุ่มอ่ะเขาสามารถเข้าใจได้ไปพร้อมๆกันค่ะ ใช่ค่ะแล้วก็เรียนกับอาจารย์ก็ ไม่รู้สึกถึงความแบบมี gap generation เนาะหนูก็รู้สึกว่าอาจารย์แบบพร้อมเข้าใจหนูพร้อมรับฟังหนูแบบว่าเป็นที่ปรึกษาหนูที่ดีค่ะ <laughs> ค่ะแล้วก็เหมือนพอได้มาเรียนเรียนที่นี่เนาะค่ะเรียนที่นี่ก็มีแบบเขามีการฝากโทรศัพท์ด้วยมีแบบพี่ๆคอยเดินดู แล้วก็มีแบบ อาจจะแบบบางคนที่อาจจะไม่ได้เรียนที่นี่มาก่อนเขาจะมีแบบ พี เอ็น ใช่ไหมคะ พี เอ็น พี เอ็น ให้เราแบบปรับพื้นฐานมาก่อนรู้สึกว่าตรงเนี้ยมันเป็นความใส่ใจอะค่ะว่าแบบว่าเราเหมือนเขาแบบพอหนูได้เรียนรู้สึกว่าเหมือนแบบใส่ใจว่าแบบเออแบบอยากให้เราได้เนื้อหาตรงนี้จริงๆอยากให้เราแบบเรียนได้จริงๆไม่ใช่แบบว่าซื้อคอร์สไปเฉยๆค่ะ
เอ่อของหนูช่วงที่เป็นเรียนคอร์สเอ็นจะเรียนเป็นสดก็จริงๆเรียน คืออาจจะคิดว่าสองร้อยชั่วโมงมันดูเยอะแต่ว่าพอเรียนจริงๆมันอาจจะไม่ได้ดูเยอะขนาดนั้นเพราะว่าเรียนวันละห้าชั่วโมงแต่ว่ามันก็มีแบ่งเป็นช่วงๆอาจารย์ก็จะมีพักให้ค่ะแล้วก็เรียนต่อเนื่องกันไปก็เลยทำให้รู้สึกว่าแบบวันหนึ่งมันไม่ได้เรียนเยอะขนาดนั้นแต่ว่าอาจจะเรียนเป็นช่วงหนึ่งไปเลยมากกว่าด้วยค่ะ แล้วก็เอ่อตอนเรียนหนูจะรู้สึกว่าถ้าเรียนในห้องสดก็จะค่อนข้างโฟกัสแต่ว่าตอนช่วงที่เรียนจะเป็นช่วงโควิดบางทีก็จะได้ไปนั่งห้องถ่ายทอดก็ บางทีก็อาจจะเริ่มไหลไปนิดนึงแล้วแต่ว่าก็จะมีพี่พนักงานหรือบางทีอาจารย์ก็เดินเข้ามาดูเองในห้องก็จะฮึบขึ้นมาแล้วก็นั่งตั้งใจเรียนต่อค่ะก็ทำให้รู้สึกว่าเราต้องโฟกัสอยู่กับ จอทีวีหรือว่าบทเรียนที่อาจารย์กับพี่อีฟสอนอยู่ตลอดเวลาค่ะ แล้วก็ตอนเรียนหนูจะเอ่อรู้สึกว่าชอบที่พี่อีฟจะสรุปเป็นแบบว่าเห็นภาพใหญ่ๆก่อนอาจจะเขียนเป็น bullet bullet แล้วก็เขียนมาก่อนว่าเรากำลังจะเรียนอะไร ทำให้เห็นภาพแล้วก็จัดระบบความคิดได้ง่ายค่ะ
เออ อันเนี้ยพี่ก็แบบ เออ พี่ก็รู้สึกว่า เออ รู้สึกดีใจที่แบบว่าน้องเห็นถึงความสำคัญของไอ้เรื่องการเป็น bullet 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 เนี้ย เพราะว่ามันก็เป็นสิ่งที่แบบพี่พยายามอะทั้ง ทั้งในคอร์สทั่วๆไป คอร์สมสี่มห้า แต่ว่ายิ่งคอร์ส N อะยิ่งต้องทำนะ เพราะว่าแบบ ด้วยความที่อย่างที่เราบอกอะเนื้อหามันเยอะเนาะ แล้วการที่เวลาความคิดของเรามันมีอะไรแบบเป็นโครง เป็น bullet เป็นอะไรอะเราดึงใช้ได้เร็วอะไรอย่างเงี้ยในคอร์ส N ด้วยความที่อย่างที่บอก สองร้อย ชั่วโมง ทุกหน้าทุกอะไรเราเอาละเอียดทุกคำแบบมันคงไม่ใช่ เราก็เลยต้องแบบบิวให้มันเกิดโครงใหญ่ๆที่แบบเราดึงใช้ได้อะไรได้ เออ แบบเนี้ย
หนูรู้สึกว่ามันแบบว่าพอเราได้เห็นโจทย์ใช่ไหมคะถ้าเป็นหนูอะหนูจะแก้โดยการหนูจะดูเลยว่าโจทย์ข้อนั้นอะเราผิดเพราะอะไรหรือว่าตรงไหนที่เราผิดบ่อยๆหนูก็จะเขียนในโจทย์ข้อนั้นเลยว่าเออหนูผิดตรงนี้นะพอเวลาเรามาทวนเราก็จะเห็นประเด็นว่าเออเราผิดตรงนี้บ่อยๆมันก็จะเหมือนเป็นการเตือนตัวเองในการแบบทำโจทย์ครั้งถัดไปค่ะ
เพราะหนูทำโจทย์ตลอดไงลูก แล้วก็ใส่ใจกับโจทย์ที่ทำว่าผิดผิดตรงไหน ผิดตรงไหนแล้วก็ตามแก้ แต่ไม่ได้ไปทำเพื่อให้ครบอย่างเดียวฮะ บางคนเนี่ยจะทำบางคนไม่ทำเลย คนนั่งอยู่ข้างหน้าเนี่ยไม่ทำเลยถูกไหม
เอออย่างแรกคือบางคนไม่ทำเลย
บางคนไม่ทำเลย บางคนอยากจะดูแต่เนื้อหาอย่างเดียว แล้วก็โจทย์นี่ข้ามไปเลย แล้วก็ลุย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 เนื้อหา และเนื้อหาก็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 เร็วอาจจบแล้ววันนี้
อืม อันนั้นคือได้เรียนเฉยๆ
ถ้าถ้าเรียนอย่างนั้นแล้วเป้าหมายเออได้เรียน
อันนั้นคือฉัน ฉันได้พูดว่าฉันเรียนจบเฉยๆ
อ่าเคมีจบแล้วอย่างเงี้ย
อืม ถ้าเขายังอยู่ในเกณฑ์ที่เขารู้สึกว่าเขา เขาเรียนแล้วอะไรแล้ว เขายัง ยังได้ไม่ดีเลย สามสิบ สี่สิบ จะพยายามอัพคะแนนตัวเองอยู่ใช่ อยากจะบอกอะไรเขา
เอ่อช่วงที่เรียนตะลุยโจทย์หนูก็มีชุดที่ได้คะแนนไม่เยอะเหมือนกันอาจจะห้าสิบประมาณเนี้ยค่ะ
อืม
ก็สิ่งที่จะทำก็คือดูว่าที่ได้ห้าสิบอ่านอกจากปัญหาเรื่องเนื้อหาอาจจะเป็นเรื่องที่ เอ่อใจยังอาจจะนิ่งไม่พอ
อืมอืม
ส่วนอันนี้อาจจะต้องไปฝึกทำข้อสอบเยอะๆแต่ว่าถ้าเป็น part ที่เป็นเนื้อหาที่ได้น้อยก็อาจจะต้องไปดูว่าเราพลาดตรงไหนว่าเราพลาดที่เราโดนหลอกหรือว่าเราพลาดที่เรา misconcept ค่ะ
อ
ถ้า misconcept ก็ต้องกลับไปดูว่าเราควรจะ
ืม แก้ไข
กลับไปอ่านทวนตรงจุดไหนบ้างแต่ว่าถ้าโดนหลอกเราอาจจะต้องมีสติในการอ่านตอนทำข้อสอบมากขึ้นก็ เอากระดาษมาแผ่นหนึ่งแล้วก็เขียนว่าชุดนี้เราพลาดอะไรบ้างค่ะแล้วก็อ่านทวนว่าเราพลาดอะไรมาบ้างแล้วก็ค่อยไปทำอีกชุดหนึ่ง ค่ะ
อืมดีจังนี่คือความใส่ใจเห็นไหมสิ่งที่เหมือนกันของสองคนนี้ก็คือเขาจะดูจุดผิดพลาดของเขาแล้วก็ตามแก้ไขถูกไหมเขาไม่ปล่อยปละละเลยนี่จุดดีและอีกจุดหนึ่งที่ครูฟังเมื่อกี้หยงแชร์บอกว่าต้องมีสติในการทำก็คืออย่าลน พอลนเพราะมีบางชุดใช่ไหมลูกได้ไม่ถึงห้าสิบพอเราพอเข้าพอเราเข้าห้องสอบจริงนะพอเราเจอข้อสอบเอ่อ ไปสัก สิบห้านาทีแล้วเราทำไม่ได้ทีเนี้ยจะลนมาละ พอเราควบคุมสติไม่ได้พอควบคุมสติไม่ได้โจทย์ง่ายก็กลายเป็นยากละพอยากปั๊บน้ำตามันก็จะไหลละทีนี้ก็ไปหมดเลยทั้งชุดเพราะฉะนั้นถ้าเราทำบ่อยๆเรามั่นใจตัวเองและไม่ต้องไปคาดการณ์ที่เมื่อกี้ครูฟังหนูว่าไม่ต้องคาดการณ์เป้าหมายว่าต้องเต็มพอพลาดตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้พอพลาดไปหลายๆจุดปั๊บมันไม่เต็มละทีนี้ก็ลนถูกไหมเป้าหมายเราก็เออมีไว้ว่าทำให้สุดความสามารถก็พอ นะตรงนั้น
เอ่อของหนูถ้าแบบว่ายังเหลือเวลาเยอะอยู่แต่ว่าก็คิดว่าอาจจะเรียนไม่ทันอยากให้ลองจัดตารางคร่าวๆดูก่อนค่ะก็ถ้าจัดตารางบางทีแบบว่าบางวันเราอาจจะไม่ต้องเรียนเยอะมากแต่ว่าถ้าเราเรียนทุกวันเนี้ยค่ะมันก็จะ มันก็จะเรียนทันในตอนสุดท้ายแต่ว่าถ้าสมมติว่าเหลือเวลาน้อยจริงๆแล้วไม่ทันก็มีเพื่อนเหมือนกันค่ะที่แบบว่าถามว่าควรจะทิ้งบทไหนดีข้อสอบบทไหนออกเยอะหรือออกไม่เยอะแล้วก็ แต่หนูคิดว่าถ้ายังไงแบบมีเวลาก็ควรจะเรียนให้ครบไปก่อนเพราะว่าบางทีแบบเคมีบางบทมันก็จะเชื่อมกันค่ะถ้าแบบเราทิ้งไปเลยเราก็อาจจะไม่สามารถทำของบางบทที่เราไม่ได้ทิ้งได้ค่ะ
ของหนูก็จัดตารางเหมือนกันค่ะเหมือนเราก็ควรจะ list ว่าตรงไหนเพราะว่ามันใกล้แล้วอะเราก็จะ list ว่าตรงไหนที่เราแบบ ยังเหลือแล้วค่อยมา list ออกมาดูเลยแบบเขียนออกมาเลยหนูว่าแบบพอมันอยู่ในหัวเยอะๆอะมันจะรู้สึกแบบมันเยอะไปหมดเลยแต่พอเราเขียนอะมันมันออกมาง่ายขึ้นเยอะเลยบางทีแบบเรารู้สึกสับสนเงี้ยหนูก็ใช้วิธีเขียนออกมาใช่
เออก็ให้ไอเดียว่าเออบางครั้งเวลาเราแบบเราไม่รู้จะไม่ทันแล้วอย่างเงี้ยน้องก็บอกว่าเออลองเขียนออกมาเลยอย่าคิดอยู่ในใจใช่ไหมเดี๋ยวหมกมุ่นเขียนออกมา plan ออกมาเดี๋ยวมันก็ทำทันได้หรือว่าถ้าเราไม่ไหวที่จะบังคับตัวเองเราก็อาจจะจับกลุ่มกับเพื่อนทีนี้พี่ถามเรื่องที่เกี่ยวกันนะสมมุติว่า บางคนอะเออเขาแบบ เครียดมากแล้วเขาไม่ไหว เขาเขาแบบเครียดจนหมดไฟจนแบบปีนี้อยากจะ give up ไปเลยอย่างเงี้ยพี่ไม่แน่ใจว่าสองคนเนี้ยเคยมี moment อย่างนั้นไหมหรือใกล้เคียงอย่างนั้นไหมแล้วเมื่อมันเกิดความรู้สึกหมดไฟไม่ไหวแล้วเหนื่อยแล้วอย่างเงี้ยหนูแก้มันยังไง
ของหนูเอ่อส่วนใหญ่จะพยายามบอกตัวเองตลอดเวลาอ่านว่าอยากให้แบบว่าทำให้เต็มที่ที่สุดเพราะว่าผลสุดท้ายไม่ว่าจะออกมายังไงไม่ว่าจะสมหวังหรือว่าจะผิดหวังก็ จะได้ไม่มานั่งเสียใจทีหลังว่าแบบวันนั้นเราน่าจะนั่งอ่าน อย่างเงี้ยค่ะ ใช่ค่ะ
ค่ะของหนูนะคะหนูรู้สึกว่าบางทีที่เราเครียดอะเราอาจจะเป็นแค่ล้าแค่แบบชั่วคราวอาจจะแค่แบบเหนื่อยแบบทำมาเยอะๆอย่างเงี้ยค่ะหนูก็หนูจะออกไปแบบออกไปเดินเล่นสักสิบนาทีหรือว่าออกไปหาอะไรกินหนูรู้สึกว่ามันช่วยแบบทำให้เรา fresh ขึ้นนะคะ ค่ะแล้วก็ อืมอีกอันนึงที่หนูรู้สึกว่าทุกคนเครียดกันก็เพราะว่าแบบ แบบว่าคือเหมือนบางทีเราก็โฟกัสเกินไปว่าคือจริงๆเราอาจจะไม่ต้องได้เต็มก็ได้อะค่ะคือแบบในทุกๆวิชาค่ะเราแบบ เราแค่ต้องการแบบคะแนนที่มันมากพอที่เราจะติดคณะที่เราอยากได้อะค่ะบางทีแบบบางวิชาที่เราไม่ถนัดหรือว่าไม่โอเคจริงๆเราอาจจะ เอ่อลดน้อยลงหรือว่าแบบ
เรื่องที่แบบว่ามีความกดดันแล้วก็ไม่อยากทิ้งไปเลยอ่ะครูจะเจอบ่อยมากเหมือนกันแต่หนูสองคนเนี่ยรู้สึกว่าจะมีวินัยในการเรียนอ่ะค่อนข้างสูงถูกไหมแล้วถ้าสมมติว่าช่วงไหนที่เรียนไม่ทันหรือเนี่ยเขาก็จะมีเป้าหมายสั้นๆไว้อ่ะให้มันจบคือไม่เอาเป้าหมายใหญ่เพราะเป้าหมายใหญ่มันความรู้สึกอลังการและไปไม่ถึงก็เป้าหมายสั้นๆเอานี่จบเอานี่จบแต่ต้องให้จบนะลูกถ้าไม่จบปั๊บมันจะรู้สึกความเบื่อขึ้นมาทันทีและถามมาถามครูบ่อยมากว่าอาจารย์ทิ้งบทนี้ได้ไหมอาจารย์ไม่เอาบทนี้ได้ไหมเพราะก่อนจะถึงวันนั้นนะก่อนจะมีประโยคแบบนี้ ครูอยากให้ทำเหมือนที่หยงแชร์บอก ก่อนจะมีประโยคแบบนี้ถ้าเราทำมาสม่ำเสมอ มันจะไม่มีคำถามนี้ แต่ถ้ามันมีคำถามนี้นั่นคือความกังวลใจแล้วลูกและถ้าหนูตัดทิ้งบทใดบทหนึ่งไป พอตัดไปปั๊บใจมันก็ถามว่าหนูมีความสุขไหม แล้วถ้าบทที่หนูทิ้งไปมันเป็นบทที่ไม่ถนัดแต่มันออกง่ายพอดี ซึ่งคนคนทำได้หมด แต่หนูทิ้งไปแล้วแต่บทที่หนูถนัดมันยากมากพอดีสุดท้ายหนูก็ไม่ได้อะไรเพราะก่อนจะถึงจุดนั้นน่ะอยากให้ทุกคนนะฮะ วางเป้าหมายและไปตามแผนซึ่งสมมติว่าแผนมันใหญ่มากเอาสั้นๆก่อนที่เหมือนมิมี่บอกอะว่าเอาสั้นๆเอาให้จบและถ้าเราทำได้แบบนี้ครูคิดว่าทุกคนไปถึงเป้าหมายได้อย่าให้ถึงตรงที่ว่า เฮ้ยต้องทิ้งอะแล้วมันจะไม่มีความสุขเวลาสอบ
อ่ะงั้นสุดท้ายเนี้ยอยากให้น้องๆสองคนเนี่ยฝากข้อความถึงน้องๆที่ดูอยู่ทางบ้านที่เขาอยากจะเป็นแพทย์นะเอ่อจะให้กำลังใจจะเตือนจะอะไรก็ได้อ่ะหยงแชร์เริ่มก่อน
อ่าอยากจะให้กำลังใจ น้องๆเด็กหกเจ็ดว่าอยากให้ทำให้เต็มที่ก่อนค่ะเอ่อเราอาจจะยังไม่รู้ว่าวันจริงจะเกิดอะไรขึ้นบ้างแต่ว่าถ้าวันที่เราฝึกเราได้ทำอย่างเต็มที่แล้วสุดท้ายมันก็อาจจะมีเสียใจบ้างถ้าผลมันไม่ได้เป็น แบบตามที่เราคาดแต่ว่าเราคงจะไม่เสียดายเวลาที่ที่เราได้ทำลงไปค่ะ
ค่ะก็อยากฝากกำลังใจเด็กหกเจ็ดนะคะว่าสู้ๆนะคะคือเวลามันก็เหลือน้อยแล้วอะแล้วก็อยากให้ทำให้เต็มที่ค่ะแล้วก็อย่าเพิ่งไปตัดสินตัวเองจนกว่าเราจะได้ทำข้อสอบแล้วก็จบการทำสอบค่ะ
อ่ะช่วงสุดท้ายนี้นะเราก็จะสนุกสนานนิดนึงเราก็จะ drink ไม่ใช่เราก็จะมีเล่นเกมใบ้คำนิดนึงนะโดยเราจะเอาความรู้เคมีทั้งหมดของหนูในม.ปลายเนี่ยมาเทสนิดนึงโอเคไหมโดยเราจะแบ่งทีมอย่างนี้เป็นทีมพี่กับหยงแชร์แล้วก็เอ่อเอ่อมิมี่กับอาจารย์อุนะก็คือให้นักเรียนเนี่ยให้หยงแชร์เนี่ยหยิบคำขึ้นมาคำต่อไปนี้ก็จะเป็นคำเคมีหมดเลย แล้วหนูก็ต้องใช้ความรู้เคมีอะไรก็ได้ใบ้ใบ้ใบ้ถึงคำนั้นแล้วพี่เก็ตเมื่อไหร่พี่ก็จะพูดคำนั้นออกมาถ้าพี่พูดถูกคำก็หนึ่งคะแนนนะแล้วก็จะจับเวลาเอ่อหนึ่งนาทีดูว่า ทีมพี่ทีมเราได้กี่คำโอเคไหมเออแล้วก็เดี๋ยวก็ของอาจารย์อุก็จะหนึ่งนาทีถ้าคำไหนไม่ได้ก็พูดไปเลยว่าข้าม โอเคไหมพี่พี่อาจจะพูดไปเลยว่าข้ามอะไรเงี้ยนะเออทำให้ได้มากที่สุดภายในหนึ่งนาทีอ่ะ
เออเกลือค่ะเกลือ
โซเดียมคลอไรด์
ถูกค่ะ เออเป็นเรื่องเกี่ยวกับเออเออกัมมันตรังสีอะค่ะเป็นคำนวณค่ะมันเรื่องอะไรคะ
เอ่อครึ่งชีวิต
ค่ะถูกค่ะ อ๋อ แอนออกเลดแคทอะค่ะที่อาจารย์เคยบอกมันคืออะไรคะมันคือเรื่องเกี่ยวกับ เรื่องเกี่ยวกับ
อ๋อเอ่อเอ่อ <laughs> oxidation reduction ใช่ไหม
ค่ะรวมรวมกันเรียกว่า
แอน
ปฏิกิริยารวมรวม
อ๋อปฏิกิริยารีดอก
ถูกค่ะ อ๋อข้ามค่ะ
อันไหนยากข้ามไปเลยลูก
อ๋อเป็นของเคมีอินทรีย์อะค่ะ
<laughs> ได้สาม
สาวค่ะ
อ๋อก็คือเราจะรู้ได้ยังไงว่าเป็นเบสต้องมีตัวเลข
เอ่อ พี เอช
อีกอันหนึ่ง
พี โอ เอช
ค่ะ อ๋อชื่อสถาบันค่ะ
เคมีจันอุ ยากจังเลยยากจังเลย
<laughs>
ยากจังเลย
อ๋อก็คือเอ่อ มีเป็นพันธะเดี่ยวเรียกว่า ชื่อภาษาอังกฤษ
เอ่อ single bond single bond pi bond
เออ แป๊บนึงนะคะเออมันจะมีแบบเดี่ยวคู่แล้วมันจะเป็น
พันธะสาม triple bond
เออข้ามค่ะ หนูว่าหนูน่าจะใบผิด <laughs> อ๋อชื่อคอร์สที่แบบว่าเรียนถึงเที่ยงคืน
อ่ามันชื่ออะไรล่ะเออคือโค้งสุดท้าย
โอเคค่ะ โอ้
มันยากตรงไอ้ที่มันพันเนี่ยแหละยากสุดละ
ข้ามค่ะ มันคืออะไรนะ มันคือเอาเคนเอาเคนเอาเคน
<laughs> เออคอร์สที่ต้องทำโจทย์ยากๆอะคอร์สอะไร
ตะลุยโจทย์ค่ะ
โอเค <laughs> เออไว้ทดสอบความเป็นกรดเป็นเบสอะ
Universal Indicator
ก็ได้ โอเค ถูก <laughs> เออ เออที่แปลว่าทองคำอะที่ครูเอามาทำเป็นห้องอะ
เอ ยู
เป็นชื่อเลย เออห้องอะไร
ออลัมออนไลน์
โอลัมถูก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 
ค่ะ
มือสั่นแล้ว เอ่อถ้าสมมติว่าเรามีสารตัวหนึ่งแล้วเราไปเขียนประจุว่าบวกเจ็ดบวกหกบวกอะไร
เลขออกซิเดชันค่ะ
โอเคถูก ต่อไป เออ ว้าย
ไหนบอกลืม
เอ่อพันธะที่เกิดระหว่างอโลหะอโลหะ
อโลหะอ๋อ โค
เฮ้ยผ่านแล้ว
โควาเลนค่ะ
เออ เอ่อ กราไฟต์เพชร
คาร์บอน
เป็นเป็นโครงสร้าง
เป็นโครงผลึกร่างตาข่าย
เอ่อเวลาเอาสารเคมีมาใส่ในอะไรคล้ายๆแก้วดื่มน้ำ
เอ่อบีเกอร์ค่ะ
ถูกต้องเออ เออ เอ่อ เอช ซี แอล เอช ไอเป็น
กด
แล้วกดประเภทไหน
เอ่อ กดไฮโดรค่ะ เอ้ย
แตกตัวร้อยเปอร์เซ็นต์
จากตัวอ๋อกดแก่ค่ะ
เออ เออ เป็นผลึกสีขาวถ้าชื้นจะกลายเป็นสีฟ้าจำได้ปะวะ เออ
อ๋อจุลสีสตุ
อ่ะขอสูตรเคมี
เอ่อ copper sulfate ค่ะ
เออเก่งมาก เออ ค่ะ
ว้าวจริง สุดยอดชนะแล้ว
เอ่อหนูครูก็ภูมิใจนะที่ว่าหนูเรียนมาตั้งแต่เล็กตั้งแต่มต้นจนกระทั่งจบนั่นแหละเป็นเอ่อโค้งสุดท้ายใช่ไหมลูกจนกระทั่งถึงเที่ยงคืนนี่คือความสู้ของทั้งคู่ใช่ไหมและสุดท้ายหนูก็ประสบความสำเร็จจริงๆมันเป็นความภาคภูมิใจของ ครูของพี่อีฟแล้วก็ของเจ้าหน้าที่ทุกคนแล้วก็ครูว่าเป็นความภาคภูมิใจของ พ่อแม่ของหนูด้วยถูกไหมผู้ปกครองเนี่ยเพราะฉะนั้นครูก็เอ่อ ขออวยพรให้นะลูกว่าในอนาคตข้างหน้าครูเชื่อมั่นจากวันที่ครูฟังตอนนี้ว่าหนูเป็นคนที่มีระเบียบวินัยดีมากถูกไหมและครูเชื่อมั่นว่าในอนาคตหนูก็จะเป็นอย่างเงี้ย และหนูก็จะเรียนแพทย์ทั้งคู่ประสบความสำเร็จได้ดี และคิดว่าด้วยความ เป็นคนที่มีความมุ่งมั่นและมีความเป็นคนที่มีระเบียบวินัยดีหนูก็จะเป็นหมอที่ดีในอนาคต ซึ่งเป็นบุคคลที่ครูว่าประเทศต้องการขอให้สิ่งที่หนูคิดณวันนี้ว่าหนูจะเป็นหมอที่ดี ในอนาคตหนูต้องเป็นหมอที่ดีไม่ใช่หมอที่ดุนะลูกหมอที่ดีนะลูกนะเป็นหมอที่ดีของทุกๆคนอ่ะขอให้หนูโชคดีนะลูกนะ
อ่ะวันนี้เนาะเราก็ต้องขอบคุณนะทั้งน้องหยงแชร์แล้วก็มิมี่ที่มาแชร์นะได้ไอเดียได้แบบว่าความคิดต่างๆมากมายเลยทีนี้ถ้าเกิดว่าใครมีคำถามเรื่องอื่นๆนะเอ่อเรื่องการเรียนเรื่องอะไรอื่นๆอีกหรือว่าแม้กระทั่งสนใจในคณะอื่นๆอยากจะฟังอะไรจากรุ่นพี่เนี่ยเรามีอีกเยอะนะหนูอาจจะคอมเมนต์ถามในในคลิป YouTube นี้ก็ได้หรือว่าส่งมาทางช่องทางต่างๆของเราก็ได้นะวันนี้ก็ขอบคุณทั้งผู้ฟังแล้วก็น้องสองคนที่มาแชร์ให้เราด้วยวันนี้แค่นี้ก่อนบ๊ายบายสวัสดีจ้า